สบายดีสบายดีวันนี้จะพามาเฮ็ดหน้าปกปึ้มโดยใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint ในการสร้างทำมาเบิ่งนำกันเลยก่อนอื่นมุดถ้าเ o าเปิดโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint ขึ้นมาแบบนี้เราต้องตั้งหน้าเจียให้มันกลนโดยการเข้าดีไซน์ก็เลือกไปที่สไลด์ไซส์เลือกไปที่ Custom s ซ i ์เลือก AC ตั้งหน้าเจียให้เป็นหลวงตั้ง กดโอเคเลือกมีเซมายมาซิมายแล้วก็เข้าโฮมเลือกเลเยอร์อาก็คือเป็นการเลือกหน้าเจียให้เป็นน้าเจียเป่าเลือกแบบเป็นหน้าเจียเป่าที่เราต้องการตั้งค่าเองกดอินว่นเขาก็สร้างครบให้มันโดยการเข้าอิน e r เสิร์เลือกชาร์ปเพื่อไม่เห้บล็อก ครบให้มันเราเลือกรูปแบบของชาบตามต้องการกดค้างไว้ลากลออกมาอันนี้มันการแต้มบล็อกอ่าสีของชาบถ้าทามักแล้วเขากับเปลี่ยนถ้าทาบมากเขากับเปลี่ยนเอาสีใหม่แล้วสีวของชาบให้บอกมันมีครบมันมีครบเขายากเอาครบของมันออกโดยการเข้าที่ซาบเอาลายเลือกโนเอาลายก็จะบมีครบแล้วหลังจากได้บล็อกมาแล้วเนาะเอาเส้นออกแล้วเรียบร้อยหลังจากนั้นเขาก็จะมาปั๊บให้มัน โคง้งมีโคง้งมีเงาโดยการเข้าไปที่ s h a r t format หลังจากนั้นเลือกไปที่ edit s h a r t เลือก edit point มันจะมีปุ่มขึ้นมาแบบนี้เนาะเอาเมาส์ไปกดที่ปุ่มเ็นบอกมันจะมีไม้คานให้วัดระดับของมันเขาก็ดึงไม้คานลงราวอยากให้มันโค้งตืมเนาะแบบนี้ถ้าเบิงงนี้ยังบึก,กิิวพอเขาก็มาคลิกเสฟฟัเบาง,งนี้ดึงไม้คานยับขึ้นแต่ไม้คานนี้สามารถตุดเข้าตุดออกได้เขาจะให้มันโค้งสำไร ได้แล้วก็กดออกเลยหลังจากนั้นเอาก็ปรับตามที่ต้องการถ้าได้สีหนึ่งละโค้งความโค้งนี้ถ้าเอาพอใจล้วเอาก็บปรับอีกเนาะถ้าเอาบูพอใจเธอเอาก็ปรับหม่ถ้างามแล้วก็กดออกวันนี้อยากได้อีกตัวนึงก็คลิกขวาก็ปี้คิกขวาพาร์เปลี่ยนสีให้มันเปลี่ยนสีให้เป็นสีอื่นเนาะตามที่เรามักเลยว่าเราอยากให้มันเป็นสียังยับเข้ามาติดกันแล้วก็ ยาบลงเฮดให้มันเป็นมิติแบบนี้หลังจากนั้นเอากรุ๊ปให้มันให้มันเป็นอันเดียวกันโดยการคลิกสีเหลืองแล้วก็กดคอนโทนที่แป้นคีย์บอร์ดแล้วก็คลิกที่สีเขียวแล้วก็เข้าไปที่ format sharp แล้วก็เลือกกรุป๊ปหรือว่าคลิกเมาส์เบื้องขวาก็ได้แล้วก็เลือกกรุป๊ปอันเดียวกันเนอะก็ย้ายไปทำกันได้แล้วมันก็จะบ่ตกกันวันนี้ได้ฟากทางเทิงเฮา,ายังเฮ็ดอ่าฝากทางตีนมานี้ หัวเจียแล้วยังตีนเจียเราก็เห็นง่ายๆได้ตัวนึงแล้วเราก็ก๊อปปี้เอาเลยโดยการอายคี้ขวาก๊อปปี้คี้ขวพาผามันจะได้ทรงอันแบบนี้เวลาเราอยากปีนมันเราเอาเมาส์มาใส่ทางเทิงนี่กดเมาส์ค้างไว้แล้วก็ปีนเลยปีนฝากเลยจากนั้นเาก็จะยับเอาไว้ที่ตีนเจียเลยมันก็จะเป็นแบบนี้ขา้าาบ่ม,มากอยากให้มันตุยให้มายูฟังนี่จอยให้มายูฟังนี้สิเราเอามาไว้เบื้องนี้กดค้างไว้แล้วปีนกลับแบบนี้ เวลาเอามาใส่มันก็นจะเป็นหลังจากนั้นเราก็จะเอาโฮมเอาโฮมออกมาใส่กลางเครื่องนี้การเข้าไปที่ insert แล้ว picture เลือก d this device อันนี้ก็แล้วเต้นะเลือกช่องที่เราเซฟรูปของเราไว้ความหมายก็คือว่าเราเห็นโูปที่ต้องการแล้วก็คลิกใส่แล้วก็ insert ออกมาแบบนี้เนาะ ถ้าอยากลืโฮมนีโออกโดยการเห็นบอกีโมทแบ็กกราวก็คือเอาแบ็กกราวทางหลังออกอกดใส่ถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็ติ๊กที่บวก แล้วก็ติกลิเจานหูต่อไปก็เข้าที่อินเซอร์แล้วก็เอาหูไม่ออกมาหลังจากนั้นก็เลือกหูที่ต้องการเมื่อได้หูที่ต้องการแล้วเาก็เข้าไปที่ครอปครอปทูชาร์ปเลือกหูแบบตามที่เราต้องการเลยอันนี้เป็นหูแบบของครอบ ใส่ขอบให้มันด้วยการเข้าไปที่ picture border อันนี้เมนเ้นขอบถ้าสีมันบาง,งามเราก็เปลี่ยนสีให้มันหลังจากนั้นก็ไปเอารูปใไม่เข้า insert picture เลือกรูปใหม่ตามต้องการใส่ขอบให้มันโดยเข้าไปที่ o อบ r อบ tool s h a เลือกรูปตามที่ต้องการก็เลือกแบบเก้าไปเรื่อยเรือจนกว่าเหาจะสำเร็จใส่คอบให้มันเขียนหนังสือใส้โดยการเข้า insert เขียนหนังสือใส้โดยการเข้า insert เลือก WordArt เลือกหูปแบบตัวหนงังสือตามต้องการหรือภาษาอังกฤษออกเปลี่ยนฟอนต์พิมพ์ภาษาลาวใส่ เปลี่ยนฟอนตเปลี่ยนสีหนังสือ ถ้ามันเป็นหน้าปกปพ้่มเหาตรงจงค้างเลมให้อ้าวลายแน่เพื่อว่าเวลาเห่าถ้ามันเป็นปพ้่มเหาจะมีการนิ่มหัวแน่เนาะถณะเหานิ่มจำเ,จเหาจงเฮ็ดจำอะไรเวลาเหานิ่มหัวมันก็จะนิ่มเอาข้อมูลของเอกสารถ้ามีการเขียนหนังสืออีกเหากับวัจาเป็นสิเข้าไปเหาเพียงแตค่คลิกเส้สนนี้คลิกขวากอปี้คลิกขวาพารแล้วเหาก็จะแปลงเอาเน,นาะว่าหนังสือเขียนยังเหาก็ลึบแล้วก็แปลงเอา ขอบขนาดให้น้อยลงก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จสำหรับนาโปกเอกสารของเฮาหากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถแชร์และแท็กหาคนที่ท่านหากได้เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ให้แก้กันและกันขอขอบใจสำหรับการที่ตามหับชสวมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบขอขอบใจ